นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราเตรียมจะทำซอสราดปลาแซลมอนสไตล์ฝรั่งเศส เราไปดูวิธีการทำขั้นตอนแรกเราจะนำมะเขือเทศไปต้มสักประมาณ 3 นาทีค่ะทุกคนแล้วเราไปผ่านน้ำเย็น แล้วนำมะเขือเทศทั้งหมดมาแกะเปลือกออกให้หมด ถ้าเราต้องการอยากจะแกะเปลือกมะเขือเทศที่ง่ายเราต้องนำไปต้มก่อนเห็นไหมคะว่าจะแกะง่ายมาก พอเราแกะแล้วเราก็ผ่าครึ่งแล้วบีบเมล็ดมะเขือเทศออกให้หมด เราจะใช้เฉพาะเนื้อมะเขือเทศทั้งหมดเลย หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆ แล้วเราก็มาหั่นหัวหอมเป็นชิ้นบางๆ ตามด้วยต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ เช่นกัน แล้วนำทุกอย่างไปผัดด้วยน้ำมันมะกอก เติมมะเขือเทศลงไปทีหลัง ผัดให้เข้ากัน จนแน่ใจว่าทุกอย่างสุกพอดีแล้ว แล้วก็เติมน้ำเข้าไปปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทย คนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นำซอสมาพักไว้ แล้วเราก็ไปทอดปลาแซลมอนค่ะทุกคน เราจะทอดด้านที่มีหนังก่อนนะคะ ทอดไฟอ่อนๆ พอเห็นว่าใกล้สุกแล้วเราก็โรยด้วยพริกไทยแล้วก็เกลือ พอเห็นว่าใกล้สุกดีแล้วเราก็กลับด้าน เสร็จแล้วเราก็นำครีมไปผสมกับน้ำซอส คนให้เข้ากัน นำน้ำซอสไปตั้งไฟอ่อนๆ หลังจากนั้นเราก็นำปลาแซลมอนที่ทอดไว้ ลงไปในน้ำซอสทั้งหมดเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน พร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานแล้วค่ะทุกคนจุดเด่นของปลาแซลมอนนะคะ ก็คือมีหนังที่กรอบเนื้อชุ่มฉ่ำสายสุขภาพลองไปทำกันดูนะคะ